สวัสดีครับบ้านน็อคดาวน์ Channel ครับเสียงเสียงรถยนต์อยู่ข้างถนนดังมากครับ อยู่ในโครงการของสุวรรณค้าไม้เจปิ๊บโอ้โหนี่ครับดูป้ายข้างหน้าครับ บ้านน็อคดาวน์ศาลานั่งเล่นซุ้มกาแฟไม้เก่า น้องน้ำพึ่งแล้วก็มีน้องแอนด้วยครับ นะเขาบอกว่าบ้านช่อกฐิน ตำบลหนองปลิงจังหวัดนครสวรรค์ก็คือสุวรรณค้าไม้ครับ ดูแลโดยน้องน้ำพึ่งครับ เด็ก ถือว่าอายุไม่เยอะนะตัวเล็กใจใหญ่ ดูบ้านแต่ละหลังของน้องน้ำพึ่งนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับท่านผู้ชมดูฮะ ทรงปั้นหยาสไตล์วินเทจ โอ้โหออกแบบเขาเรียกอะไรอ่ะจาสีอะไรแบบนี้ ออกสีขาว ขาวเข้มๆทรงปั้นหยา แล้วก็ลูกเล่นมีหนึ่งซุ้ม บันไดมีหนึ่งระเบียง โอ้โหข้างในกี่ห้องเนี่ยไม่รู้อะเดี๋ยวไปดูข้างใน ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเสาหน้า เสาหน้าหก ดัดแปลงได้นะครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวครับ บ้านหลังนี้ใหญ่จริงๆครับเดี๋ยวผมคำนวณให้ครับ อ่าลึกประมาณเก้าเมตร กว้างประมาณเก้าเมตร นะครับผมให้ประมาณนะครับ คือซุ้มบันไดผมยังไม่ได้รวมเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิด หูเคยอย่างนี้ฮะ ถ่ายบ้านโอ้โหขี้เกียจวัดแล้วอะคำนวณเอาเถอะนะอย่าว่ากันเพื่อนๆชื่นชอบดูในคลิปวิดีโอหลังใหญ่มากๆนะ หลังใหญ่โอ้โหฝีมือการทำฝา เขาเรียกฝา บางใบอะแนวนอนอะข้าวลิ่มอะนะ แล้วหน้าต่างนะโอ้โหทรงยาวทุกบานเลยของเขานะ ของน้องน้ำพึ่งนะครับอยู่ในจังหวัดนครสวรรค์ แล้วโครงการของเขาเนี่ยทำมาแบบมาไม่ไม่เลียนแบบใครเลยนะเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วลูกค้านี่ชื่นชอบมากเลยนะฮะท่านผู้ชม ชื่นชอบในฝีมือของน้องน้ำพึ่ง แล้วช่างแต่ละคนโอ้โหสุดยอดจริงๆฮะ วิธีการทำเนี่ย จะออกไปทางเขาเรียกอะไรฮะ แนว วิธีการทำเนี่ยจะไม่เหมือนคนอื่นจริงๆแล้วฝีมือแบบโอ้โหเป็นที่ชื่นชอบและยอมรับของลูกค้านะ นี่ผมเดินมาข้างหลังแล้วครับโครงการอีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ในนครสวรรค์ที่ฝีมือ ก็ถือว่าชื่อเสียงดังไปไกลเลย หากเพื่อนๆชื่นชอบแล้วก็อย่าลืม เบอร์โทรศัพท์ราคาบ้านหลังนี้ดูหน้าคลิปวิดีโอนะครับนะ เพื่อนๆบอกว่าสีนี้ไม่ชอบอยากได้สี อ่าสีแดงๆอ่อนๆอะไรพวกนี้คุยกันได้นอกรอบครับ รูปแบบไม่ชอบเรามีหลากหลายให้เลือกครับ เดี๋ยวเรามาดูบ้านตัวนี้นะฮะหลังนี้นะฮะ รูปแบบของบ้านครับ หนึ่งซุ้มศาลา หนึ่งระเบียงหนึ่ง บันไดอันนี้คือเชื่อมต่อกันนะผมมาให้ดูครับ บ้านหลังนี้ก็เรียกว่าบ้าน โอ้โหทรงปั้นหยา นี่ศาลานะนี่ศาลานะ โอเคนะนี่ศาลาซุ้มศาลา แล้วทางขึ้นนี่ลูกเล่นอย่างนี้เลยครับเสานี่ก็เก็บนะ เสาซุ้มศาลาเนี่ยเสาหน้าหกเก็บโดยการเก็บหมดเลย นี่ฮะท่านผู้ชมดู สวยงามครับการตีขวาขวาบ้านก็ เพดานก็ตีแบบแนวเรียบนะฮะก้าบางใบ นี่ฮะทางขึ้นครับ ออกแบบทางขึ้นมาอ่าเล่นชานพักแล้วมี บันไดหนึ่งบันไดก็คือเลขลงเลขขี้ สียังไม่ได้ลง นะ ตอนนี้เกติบ้านน็อคดาวน์ Channel ขึ้นมาแล้วครับตรงนี้ก็อยู่ที่ประมาณ อ่าหนึ่งเมตรยี่สิบนะฮะตัว ตัวเขาเรียกตัวชานพักอ่ะหนึ่งเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตรยี่สิบ บันไดก็อยู่ประมาณนี้ครับหนึ่งเมตรยี่สิบ ถึงหนึ่งเมตรสามสิบครับ ขึ้นไปอีกห้าขั้นบันไดนะความสูงหนึ่งเมตรห้าสิบลูกเล่นการทำนะโอ้โหไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือน นะทำเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าเดียวในจังหวัดนครสวรรค์ โดยน้องน้ำผึ้งครับนะดูแลโดยน้องน้ำผึ้งอาจจะมีบางส่วนที่ยังไม่แล้วเสร็จอย่างพื้นเนี่ย อ่ายังไม่ได้ทาสีนะทาสียังไม่เสร็จแต่ว่าก็โอเคนะ แค่นี้ก็รู้แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าบ้านจะสวยไม่สวย ขึ้นมาถึงก็เจอระเบียงเลยครับสามเมตรนะครับตรงนี้สามเมตรนะลึกนะครับ สามคูณอ่า สี่เมตรเฉพาะ ระเบียงนะเฉพาะระเบียงนะ ที่ผมพูดนะระเบียงนะครับแต่ถ้ารวมถึงซุ้มศาลาด้วยนะ โอ้โหซุ้มศาลาก็ไปอีกสองเมตรกว่าๆแล้วนะสี่ห้าหกเมตรนะหกเมตรห้าสิบ ตรงนี้นะครับสามเมตรคูณหกเมตรห้าสิบนี่ลักษณะของฝ้าเพดานนะคือ ทีแรกเขาจะวัดนั่นแหละ แต่ก็ใช้ประมาณแล้วกัน เพราะมันหลังใหญ่ นะหลังใหญ่แล้วฝีมือการทำเนี่ยโอ้โหสุดยอดฝีมือการของช่างแล้วครับ ช่างส่วนมากจะเป็นช่างฝั่งภาคเหนือนะครับภาคเหนือ ฝีมือการทำเนี่ยร่วมสมัยนะผสมผสานกับออกแบบสมัยก่อนแบบหลังนี้ก็เรียกว่าปั้นหยาแบบแนวกรุงเทพรัชกาลที่ห้าสมัยก่อนนะเออแนววินเทจอ่าเพื่อนๆที่ชอบก็ลักษณะการทำแบบนี้ก็ลองโทรมาหาน้องน้ำผึ้งนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านนะเห็นไหมประตูก็ต่ำๆนะครับ ไม่ไม่ไม่สูงไม่สูงมากนะฮะนี่ลักษณะลักษณะของตัวบ้าน โอเคนะครับก้าวไปข้างในดีกว่า เป็นประตูสไลด์นะฮะซ้ายขวา ทาสีขาวนะสีขาวออกนี่ คือ สไลด์ออกมาเข้าเข้าหาแบบนี้ครับท่านผู้ชม นะโอเคครับผมยังสไลด์ปิดไม่สนิทอ่าไม่เป็นไร เราเข้าไปข้างในก่อนนะตรงนี้ก็คือสามเมตรคูณสามเมตร ขนาด ทำเป็นห้องโถงกว้างๆเข้ามายืนพักตรงนี้ครับพอเข้ามาเสร็จแล้วจะออกไปทางไหนดีอะซ้ายก็ได้ขวาก็ได้หลังก็ได้นะฮะ เออทีนี้เราออกซ้ายก่อนดีกว่าเรามาดูลักษณะของห้องนี้นะทำเป็นห้องรับแขกก็วางโซฟงโซฟาได้ทำเป็นห้องโถงดีกว่า อ่าใครเข้ามาถึงจะออกซ้ายใครอยู่ห้องซ้ายก็ไปห้องซ้ายใครอยู่ห้องขวาก็ไปเข้าห้องขวาใครไปอยากไปข้างหลังครัวก็เข้าในครัว โอเคนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชมนะตีแบบนี้ก็ต้องตีแบบแปดเหลี่ยมนะครับถึงลุกลึกประมาณสักสิบห้าเซนนะฮะประมาณหนึ่งฟุตนะครับอ่ะแล้วก็ตีแบบข้าวบางใบนะฮะนี่ฮะ นี่ช่องระบายอากาศช่อง service นะครับไว้บริการหลังคา แบบว่ามีอะไรปัญหาขึ้นมาก็สามารถขึ้นไปดูระบบสายไฟได้ ประตูฮะประตูตัวนี้ห้องที่หนึ่งครับ เป็นประตูปิดเปิดนะฮะอ้าวเปิดมาแล้วครับนี่ นะผมเปิดแล้วนะครับเป็นประตูปิดเปิดนี่สมัยรัชกาลที่ห้ารอห้าสมัยก่อนก็จะทำแบบนี้นะครับ ห้องนี้ฮะ <coughs> ปกติก็คือสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ พอเข้ามาในห้องนะพื้นยังไม่ได้ทาสีอย่าขอโทษด้วยพอเข้ามาในห้องนะเขาทำน้องน้องน้ำผึ้งทำยื่นไปอีกห้าสิบเซนเขาเรียกว่าเล่นมุกอ่ายื่นมุกไปห้าสิบเซนกลายเป็นว่าห้องนี้สามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบเห็นไหมนี่คือบริเวณโดยรอบของห้องนะ กลายเป็นว่าสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับเป็นห้องใหญ่ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็การตามตาสีเนี่ยออกสีเข้มเข้มเข้มกว่านี่ไม่ใช่สีขาวอ้าวสีอย่างที่เห็นเลยครับชื่นชอบก็โทรหาน้องน้ำผึ้งนะครับหลังนี้ก็ถือว่าสวยงามมากทรงปั้นหยาหรือว่าแนวรัชกาลที่ห้าสมัยก่อนนะรักษาเอกลักษณ์ไว้ครับแล้วก็การทำหน้าต่างนะฮะเพื่อนๆดูนะฮะ จากขอบพื้นไปถึงขอบหน้าต่างวงกบอ่ะคือไม่ใช่ความสูงมากประมาณสักหกสิบเซนห้าสิบเซนความสูงนะครับ แล้วหน้าต่างนะน้องน้ำผึ้งก็จะใช้ทรงยาวนะฮะข้างล่างก็เป็นลูกฟักสองลูกนะฮะข้างบนก็เป็นเป็นช่องๆเขาแค่บันไดลิงก็เรียกเล่นด้วยกระจกครับเพิ่มความสวยงามตามมุมตามเสาเนี่ยก็จะเก็บกรุแบบนี้ท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหสุดยอดครับวันนี้บ้านน็อคดาวน์ Channel ได้มีโอกาสเอามาฝากเพื่อนๆนะห้องนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรครับ แล้วมาห้องห้องโถงตรงนี้ก็คือสามเมตรคูณสามเมตรเดี๋ยวเราบุกไปข้างหลังเลยครับนะบุกไปดูข้างหลังดีกว่าสไลด์นะสไลด์นะ อ่าการทำนะจะเป็นลูกฟักครึ่งหนึ่งข้างบนเป็นกระจกเป็นช่องๆนะสลับช่องสลับลายแบบอย่างที่เห็นแต่ว่ากระจกนี่น้องน้ำผึ้งเนี่ยก็ไปใส่หน้างานนะครับ นะประตูสไลด์ขนาดย่อมๆนะฮะสูงประมาณสองเมตรกว้างประมาณแปดสิบเซนนะครับก้าวมาถึงห้องนี้นะฮะทำห้องครัวเลยท่านผู้ชมสามเมตรคูณสี่เมตรนี่ฮะสามเมตรคูณสี่เมตรพื้นยังไม่ได้ขัดขัดแล้วแต่ยังไม่ได้ลงสียังไม่ได้อุดยังไม่ได้อะไรนะฮะเอาเป็นว่าขอโทษด้วยทำได้ประมาณ เก้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพร้อมที่ บริการลูกค้าประตูยังไม่ได้ใส่ อันนี้อย่าว่าอ๋อประตูใส่แล้ว แต่ว่ากระจกยังไม่ได้ใส่นะครับเนี่ยวิธีการทำของเขานะ ความสูงของวงกบประตูขอโทษนะ หน้าต่างนะครับ ความสูงก็จะไม่เยอะครับประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนี่ฮะรูปแบบการทำแล้วก็ความยาวของ หน้าต่างเนี่ยก็ทำทรงยาวนะ คือฝีมือการทำเนี่ยไม่เหมือนใครเอาเออฝีมือช่างแต่ละคนนะของน้องน้ำผึ้งก็เหมือนกันนะฝีมือโอ้โหแต่ละคนนะจับจ้านเลยครับ ห้องนี้อยู่ที่สามเมตรคูณสี่เมตรนะครับ ขอโทษด้วย แล้วมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ตรงห้องครัวตรงนี้ก็คือประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เข้ามาเจอนี่เลยครับท่านผู้ชม นะห้องน้ำครับตอบโจทย์ลูกค้าเลยครับ หลังนี้ครับหากลูกค้าต้องการห้องน้ำก็นี่ฮะน้องน้ำผึ้งเขาทำไว้ เปิดประตูมาเป็นห้องน้ำเป็นประตูลูกฟักนะฮะไม่เล่นกระจกแล้วเพราะว่าเข้าน้ำนะครับ ห้องน้ำเนี่ยสองเมตรคูณสองเมตรนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ปูสมาร์ทบอร์ดไว้ตั้งพื้นล่างและข้างๆนะฮะเราก็แค่เอาอัด ผสมก็เรียกอะไรเทพื้นเทพื้นแล้วก็ปูกระเบื้องได้เลยครับ ก็วางสุขภัณฑ์ได้หมด แล้วก็ช่องระบายอากาศตามสามช่องเลย นะสามช่องเลยนี่การตีคว้าขวาห้องน้ำเป็นแนวตั้งนะครับคว้าเพดานก็เป็นแนวนอนแบบที่เห็นก็คือก้าวรูปแบบบางใบนะ นี่ฮะเวลาทำห้องน้ำเสร็จแล้วออกมาสวยงามครับไม่ต้องกลัวครับห้องน้ำ อ่ามันก็เข้ากับไม้ฮะก็ทำมันเยอะแยะเลยครับนะวิธีการทำถ้าเข้าใจก็ไม่ยากเลยนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวออกจากห้องน้ำมาห้องครัวออกจากห้องครัวมาเจอห้องโถงใหญ่ไปดูห้องนอนอีกห้องหนึ่งฮะ เห็นไหมฮะเปิดประตูห้องนอนห้องนี้นะฮะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ฮะโอ้โหนี่ฮะ นะครับนี่ใหญ่มากๆเลยครับขนาดสามเมตรคูณหกเมตรนะครับนี่ผมให้ดูพื้นก่อนเลย นี่สียังไม่ได้ลงสียังไม่ได้ลง ดูบรรยากาศห้องก่อนเป็นห้องนอนขนาดใหญ่สามคูณหกตีฝ้าแบบแนวเรียบนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตรยี่สิบ สองเมตรความสูงจากพื้นไปถึงฝ้าเพดานนะ ผมคิดไม่วัดแล้วละผมไม่วัดแต่ผมดูแล้วหน้าประมาณนี้ครับไม่มากกว่านี้หน้าต่างล้อมรอบด้วยตัวบ้านเอกลักษณ์ของน้องน้ำผึ้งคือหน้าต่างช่องละหนึ่งบานหน้าต่างเป็นทรงยาว เล่นด้วยกระจกเราก็ติดผ้าม่านเลยแต่ละ แต่ละช่องปิดผ้าม่านเลยผ้าม่านผ้าม่านผ้าม่าน นะครับ อ่าแล้วก็ใครต้องการไม่อยากให้ยุงเข้าก็ติดมุงลวดเข้าไปนะฮะอันนี้เราต้องตกแต่งเองนะครับนี่ลักษณะของห้อง สามเมตรคูณเก้าเมตรห้องนอนนี้ใหญ่มากๆนี่ท่านผู้ชมดูนะลักษณะการทำฝีมือใช้ได้เลยครับ อ่าบ้านทรงปั้นหยา ก็เรียกสมัยรัชกาลที่ห้าสมัยก่อน นะผมสรุปให้ฟังครับ บ้านหลังนี้นะสรุปให้ฟังครับบ้านหลังนี้กระดาษหน้ากว้าง อ่าโอ้โหกว้างมากครับ ประมาณอ่าสิบเมตรสิบเอ็ดเมตรลึกประมาณเก้าเมตรครับแบ่งอย่างนี้ครับหนึ่งซุ้ม อ่าบันไดแล้วก็ หนึ่งระเบียงหนึ่งโอ้โหจะเรียกว่าศาลาก็ได้ติดกับระเบียงฮะหนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหนึ่งศาลาแล้วก็หนึ่งห้องโถงสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำแล้วก็ หนึ่งห้องครัวครับ ราคาดูหน้าคลิปวิดีโอ นะ สนใจบ้านของสุวรรณค้าไม้ของน้องน้ำผึ้งก็โทรมาหาน้องน้ำผึ้งนะครับวันนี้กิติขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้เอาบ้านที่มีคุณภาพมากวากอีกหลังครับ โอเคครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ